ผมเซ็ตให้ละ ห้องเซิร์ฟเวอร์เคลียร์ เออ ใช่ไหม
เดี๋ยวแล้ว
เจอ
พอมา
ผมนะพบ
พอมา
เสร็จนะ ไม่พบ เออ วิชวน วิ่งมาหาผม แล้วดาวไปแล้ว
ล็อกขวาไว้เอา เซตซ้ายอยู่
รับทราบ confirm down แล้ว confirm down แล้วโอเคเดี๋ยวผมขอเข้าเบอร์ พบ cargo แดง cargo แดง
ยิงยิง ยิงเลยยิงเลย
เสียงทางด้านซ้าย
ต่อต่อต่อ
มีอีก
ต่อต่อ
stand by ก่อน สวย
ต่อ
ผม reload ก่อน โอเค เซ็ตคุณมาเลยถอยหลังมา
หลังเสร็จแล้ว
เช็คก่อนเกียร์ โอเคผมพร้อมแล้ว
มาเลย
ต้องถอยมาหาคุณนะ
ถอยมาเลยถอยมาเลย
หลังคุณเซ็ตยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วถอยมาเลย
สาว เดินไปนะ
Reloading
รับทราบ
ไป
โอ้
โอ้ sniper
sniper คน sniper ไม่ได้
มีคงมีเบิร์ดควันปะ
มีอยู่
มีแฟลชอันหนึ่ง
ไม่ต้องใช้แฟลชหรอกแฟลชนั้นระยะไม่น่าจะถึงนะผมว่า เดี๋ยวคุณ เสียง
ผมเซตหลังให้คุณอยู่
รับทราบ
ดูตำแหน่งนั้นไว้เลย
เสียงกำลังขึ้นมา ระเบิดควันก็ไม่น่า work คุณเพราะว่าเราก็ปาระยะไม่ได้ เอางี้คุณ เราใช้แผนไปทางขวา ไปดับไฟไปหมดเลย โอเคปะ
โอเคโอเค
โอเคแผนซาวดีอยู่โอเคผมถอยอยู่ โอเค
ไป
ผมเสร็จแล้วมาเลย โอเคมีไหม หนูวิชวนใช่ไหม
ซ้ายเซตซ้าย
รับทราบ ผมอยากเอาประตูละ
เซตไว้เซตไว้
เซ็ต
โอเค
ไปเลย เซ็ตผมหน่อย
เซต มา
รับทราบ โอเคเสร็จแล้ว มาเลย
ไป
เดี๋ยวคุณวิ่งนอก cargo แดงหน่อย เดี๋ยวผมจะวิ่งตรงไป โอเค โอเคคุณยังไม่พบยังไม่พบ
สอง
โอเคโอเคโอเคที่ดับไฟอยู่นี่แหละ
คุณ standby standby ไว้ตรงนี้ก่อน
คุณดับไฟเลย รับทราบ
โอเคดับอะไป
โอเค
เคลียร์การทางขวามือเนี่ย
ทราบ คุณพบ standby ก่อน
เอาไว้เอาไว้
ดาวดาวดาว โอเคโอเค
โอเค
ผมขอ reload ก่อน
พบ ดาว
ฮะ
enemy down enemy down
อีกใช่ไหม ไม่พบไม่พบไม่พบยังไม่พบ ไม่รู้มาจากไหน พบ sniper พบ sniper
จัดเลยจัดเลย
ไม่ยิงระยะไม่ได้ ผมมองไม่เห็นแล้วผมมองไม่เห็นแล้ว no visual แล้ว โอ้
ดาวดาว
ดาวใช่ไหม confirm นะโอเค
ใช่ confirm confirm
โอเค ผมวิ่งเข้าไปนะ โอ้อยู่นั่นอยู่นั่น
โอเคพร้อมหลังพร้อม
นี่หลังผมไหมโอเครับทราบ โอเค คุณ คนอยู่ตรงข้ามผมหน่อย
โอเค
เปิดประตูนะ3 2 1
Push push push
ฟุดฟุดฟุดโอเค
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ประตูติดประตูติด ครบใช่ไหมโอเค
พบ enemy down ทางซ้ายมือ
โอเคโอเค
South east down
เสร็จแล้ว เช็คกระสุนก่อนคุณเช็คกระสุนก่อน
ไปขึ้น ต่อไปต่อ Stand by stand by จุดจุดจุด loading คุณอยู่ขวาเลยอยู่ซ้าย
รับทราบ วิ่งแม่นวิ่งแม่นเคียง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 โอเค พบอุโมงค์ซ้ายพบอุโมงค์ซ้ายพบอุโมงค์ซ้าย
ครับ พบ intel ทางซ้ายมือ
ลงอุโมงค์ไหม พบข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เดี๋ยว
เอาไป
stand by ก่อน น่าจะหนีไปแล้วล่ะ
ไป
พื้นที่
ล็อกซ้ายไว้จะล็อกขวาให้
ทราบรับทราบผมรับทราบ
ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์อยู่เดี๋ยวโอเค
ไป
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ห้องเคลียร์ห้องเคลียร์ พบ intel พบ intel ด้วย
สับ
พบเสียงทางด้านบน เดี๋ยวพึ่งก่อนเดี๋ยวพึ่งทำอะไรกับ Intel
เดี๋ยวเช็คข้างบนก่อน
ทราบ
ข้างบนเคลียร์
ทราบรับทราบ
กำลังลงไป
โอเค
โอเค
คุณกด Intel เลยเดี๋ยวผมคุมกันคุณให้
ฟ้า Not found not found Intel not found
ไม่ รับทราบรับทราบ
เคลื่อนที่ต่อ
stack ผมเลย
ไปพร้อม
โอเค เคลื่อนที่ โอเคถึง section Bravo แล้วถึง section Bravo แล้ว
โอเคถึงแล้ว
มุมคุณมันยังไม่มี
ไป
มุมผมไม่มีใช่ไหม
โอเคไป
โอเค3 2 1ไป เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ขวา
เอาไงเอาไง
ไปต่อไปต่อ
รับทราบรับทราบ
ไปบราโวต่อ
ขึ้นที่ โอเค พบบันไดพบบันไดขึ้น พบไหม
59
โอเค cover ก่อนคุณเข้า cover ก่อน
เช็คไว้คุณเช็คตรง ไอ้ซ้าย
พบ down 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 confirm แล้ว ผมวิ่งก่อนโอเคเส้นมุมให้ละไปเลยไปเลยไปเลย
มุมนี้แย่มุมนี้แย่
รับทราบรับทราบ
เรียกมุมนี้แย่มาก
ถอยก่อนถอย โอเคโอ้ยคุณพบ โอเค down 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 คุณ cover ผมก่อน cover ผมก่อน
โอเค
โอเคผมพร้อมละ
Cover loading ไป
พบเสียงพบเสียงพบเสียง เดี๋ยวเซตไว้ผมก่อนนะ ดาวแล้ว
ไปต่อ
โอ้ได้ขึ้นเราไม่มั่นใจเลยคุณตรงนี้ ค่อยๆขึ้นค่อยขึ้นพบ
เปิดดาว
มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วคุณถอยก่อนเราถอยก่อนเราถอยก่อน
ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
ไม่ปลอดภัยหรอกเราถอยก่อนถอยก่อน เซตมุมบันไดก่อน
โอเคเซ็ต
โอเคคุณเซตมุมบันไดผมหน่อยผม reload ก่อน
โอเค
โอเค
เสร็จละ ดาวดาว
โอเค ผมขึ้นพร้อมกันละโอ เค
Rolling rolling rolling
ค่อยขึ้น โอเค ผม intel แล้วผม intel แล้ว
ครับ
โอเคเดี๋ยวคุณ
เช็คก่อนเช็คก่อนเข้าเช็คก่อน
เรา รับทราบรับทราบแยกเช็คแยกเช็ค โอเคคุณทางด้านโถงไม่มีอยู่ เดี๋ยวผมเข้าโถงหลักให้ คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
อยู่ห้อง Intel
ทราบรับทราบ เข้าตัวห้องเซิร์ฟเวอร์อยู่ คุณตัดผมหน่อยตัดเข้าห้องเซิร์ฟเวอร์หน่อย
รับทราบ เดี๋ยวผมไป กด Intel นะ
ทางนี้ทางนี้
cover ด้วย cover ด้วย
อ๋อรับทราบ รับทราบรับทราบ ไหม
Not far Intel not far
รับทราบ
ไปต่อ
คุณอยู่ตรงข้ามผมหน่อย อยู่ตรงข้ามผมหน่อย
โอเค พร้อม
โอเคเสร็จแล้วนะ โอเคผมเสร็จได้ละ คุณเข้าเลย โอเค เซต
ขวาเคลียร์
โอเค vision เคลียร์เนาะโอเค
ขวาเคลียร์
เจอห้องเซิร์ฟเวอร์อยู่เจอห้องเซิร์ฟเวอร์อยู่ โถงทางยาวโถงทางยาวสะพาน พบว่าเป็นสะพาน ตรงนี้ไม่ดีเลยคุณ ตรงนี้ไม่ดีเลย
แย่ โดนแสงไปต่อ
โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งก้มนะ เดี๋ยวผมเซตให้คุณละมาเลย เคลียร์ด้านบนก่อนไหมเคลียร์ด้านบนก่อนไหม
โอเค เช็คบันไดเช็คบันไดไป
เดี๋ยวผมเคลียร์ด้านบนก่อนนะ
ไปต่อไปต่อเลย
คุณล็อกบันไดหน่อย พบสะพานพบสะพาน มืดมากมืดมากมืดมาก
เป็นยังไงบ้าง
บันไดทางลงโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ผมกำลังกลับไปหาคุณอยู่
รับทราบ stand by รออยู่
โอเคผมกลับมาหาคุณละโอเค โอเค เอาซิกเลย เคลียร์เคลียร์ห้องเคลียร์
เจอ Intel
รับทราบรับทราบ
ไป ขวาเคลียร์ห้องเคลียร์ผมล็อกไว้แล้ว
เอาเคลียร์ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ห้องเคลียร์ห้องเคลียร์ cover ผมด้วย
สับ
พบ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  แจ็คพอตแจ็คพอต
สองสาม stand by
โอเค โอเคงานสวยงานสวย โอเค
พอละ
ได้ intel แล้ว
ซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์ ลงทางใต้ดินไหม
เราต้องกลับไปที่เดิมนะ
รับทราบรับทราบ เซตบันไดอยู่
ไปเลยไปไป
stack ผมหน่อย
ไปไปเลยไปเลย
โอเคโอเค เซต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 มาเลย
โอเคพร้อม
โอเค เซต
ไปต่อไปต่อ
โอเค wingman wingman เคียงคู่เคียงคู่หน่อย
ครับ
เซต
พายก่อน ไป
โอเค
ไปต่อไปต่อ
ทราบ ขึ้นที่ขึ้นที่ งานเราใกล้รู้เรื่องแล้วงานเราใกล้รู้เรื่องแล้ว
ล็อกขวาไว้
ทราบรับทราบ
โอเค
เคลียร์อยู่หลัง steel เคลียร์
ไป
โอเคตรงนี้ steel เคลียร์ คุณเคลื่อนที่ก่อนเลย
เสร็จนะ
รับทราบรับทราบ โอเคกำลังเคลื่อนที่อยู่
ซ้ายเคลียร์
รับทราบ
ไป
ถึงจุดหลบหนีแล้วถึงจุดหลบหนีแล้ว
โอเคเราจะไปทางซ้ายนะ
นะครับ ใช่ใช่ซ้ายซ้ายเนาะ
เสร็จไว้
ครับ
เสร็จ ไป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 
ครับเราเซตทุกคนอยู่เราเซตทุกคนอยู่ไปเลย
ไป
โอเค เซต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 
อ่ะพร้อมไปเลย
พร้อมกันนะ โอเคโอเค ถึง Eagle ถึง Eagle เราได้ข้อมูลแล้ว
ทราบ Mission complete. Good job, good job.